Power by ASUS คอมที่แฟนๆ ASUS โดยเฉพาะแฟนๆ TUF ต้องปลื้มปริ่มชอบใจอย่างแน่นอนครับ กับเครื่องคอมสเปคนี้ที่ทาง ASUS TUF เขาจัดมา แล้วผมเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ในงบประมาณช่วง สี่ถึงห้าหมื่น บาทเนอะเริ่มต้นความแรงกันที่ตัว ซี พี ยู ที่ใส่ให้มาครับ ประกอบไปด้วย Intel Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค ซี พี ยู Hybrid ตัวแรง ที่ต้องบอกได้เลยว่าจำนวน core และจำนวน thread เยอะมากช่วยกันประมวลผลได้เป็นอย่างดี เหมาะสมอย่างยิ่งกับ ซี พี ยู ตัวนี้ที่เอาไปใช้ตัดต่อวิดีโอ เอาไปเล่นเกมพร้อม stream ก็ได้ เพราะ core เขาเหลือๆกันเลยแถมกินไฟต่ำทำให้ความร้อนไม่สูงมากเนาะใส่คู่กับตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำที่อยู่ด้านในเป็นชุดน้ำ สาม ตอน ซึ่งเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า TUF Gaming LC สอง สามหกศูนย์ ARGB ซึ่งเป็นชุดน้ำ สาม ตอนที่ระบายความร้อนให้กับ Intel Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค ตัวนี้ได้อย่างสบายสบายกันเลย สาม ตอนพัดลมแน่น ๆ นะครับ ต้องบอกเลยว่าเอาอยู่เอาอยู่นะ พร้อมกันนั้น แรมที่ใส่ให้มานะครับ เป็นแรมแบบ สี่สิบแปด กิกะไบต์ จาก G-Skill ดี ดี อาร์ ห้า กัน เมนบอร์ดครับ เป็นตัว ASUS TUF B แปดหกศูนย์ Plus Wi-Fi <laughs> สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ไซส์ใหญ่นะฮะที่จะมี Wi-Fi เจ็ด อยู่ด้านหลัง ดังนั้นคุณสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายผ่านฟังก์ชัน Easy ดี ไอ วาย เลยก็คือตัวปลั๊กที่เขาเสียบมาให้นั้นดึงออกได้ง่ายไม่ต้องหมุนติ้วติ้วติ้วและรองรับทั้ง Wi-Fi เจ็ด แล้วก็ Bluetooth กันด้วยสำหรับตัวการ์ดจอครับที่ใส่ให้มาเป็น GeForce RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ นะ ตัวนี้จะเป็นตัว Prime Series นะครับเพราะ TUF น่าจะยังไม่มาหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ที่ ASUS เขาใส่มาก็เพียงพอกับการเล่นเกมในรูปแบบ Full เอช ดี การเล่นเกมในรูปแบบ สอง เค ใช้ได้กันเลยนะครับ และต่อไฟแค่หัวเดียวนะครับ สบายๆ ใช้งานกันแบบไม่กินไฟมากนัก แต่แลกมากับความแรงและเทคโนโลยีอย่างพวก Multi Frame Generation ต่างๆ กันด้วย มีซอฟต์แวร์ในการช่วย stream กันด้วยนะครับ และเคสที่ใส่ให้มาก็จะเป็นเคส จี ที สามศูนย์สอง นะครับสำหรับเคสตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามีพัดลม ARGB มาให้ถึง สี่ ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านหน้า สาม และด้านหลังอีก หนึ่ง พร้อมการเชื่อมต่อแบบ ARGB เสียบลงบอร์ดปรับแต่งผ่าน Armoury Crate กันได้ง่ายๆ ส่วน Power ใส่อยู่ตรงนี้แล้วในเครื่องนะครับ เป็น Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์เนาะสำหรับ System นี้ก็จะเป็น Power by ASUS นั่นก็หมายความว่าทั้งระบบนะมีแต่ ASUS ล้วนๆเลย ยกเว้นอะไรบ้าง แรมนะครับ แล้วก็ SSD ที่ใส่อยู่ในเครื่องก็จะเป็นตัวหนึ่งเทราไบต์นั่นเองนะ สเปคเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูกันตรงนี้นะครับ จุดเด่นของ System นี้ผมมองว่าที่ ASUS เขาจัดมาคือความเป็น TUF Gaming การที่ จัดสเปคแบบนี้เน้นหนักไปที่ ซี พี ยู เพราะเป็น ซี พี ยู Core Ultra เจ็ด นะฮะ ดังนั้นในเรื่องของการทำงานเนาะ ยี่สิบ Core ยี่สิบ Thread ต้องบอกเลยว่าทำงานเน้นๆสำหรับ Creator สำหรับคนที่ใช้เป็นเครื่องยิง stream แบบนี้ไม่ต้องกังวลเลย ส่วนตัวเคสเองนะครับ พวก ยู เอส บี ต่างๆ ก็มาเต็มมาแน่นบริเวณด้านหน้าของตัวเคสเลย ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type C ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type A นี่ฮะ Type C มีมา หนึ่ง ช่อง Type A มีมา สอง ช่อง แล้วก็โลโก้ Power by ASUS ก็การันตีได้ว่าฮาร์ดแวร์ของเครื่องนี้ด้านในก็จะเป็น ASUS หมดเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็จะมีตัวแคมเปญโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆเนาะทุกเดือนเลยสำหรับตัวแคมเปญ Power by ASUS ได้ของแถมพิเศษได้โปรโมชั่นดีๆพิเศษกันด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการทดสอบการเล่นเกมดูกันนะครับ กับโปรเจกต์ Power by ASUS กับ ASUS TUF ในเครื่องนี้ พร้อมผมเตรียมจอ สอง เค สามร้อย เฮิร์ตซ์มาให้ดูกันด้วยว่าตอนเล่นจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย มาสู่ Stellar Blade กันเนาะ ปรับตั้งค่า Very High เปิด ดี แอล เอส เอส สี่ นะครับ Frame Generation เราก็จัดมาให้เต็มข้อเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูกันกับจอตัวนี้ที่เป็น วี จี สอง เจ็ด เอ คิว เอ็ม แอล ห้า เอ ซึ่งเป็นจอ สอง เค Fast ไอ พี เอส สามร้อย เฮิร์ตซ์ ศูนย์จุดสาม millisecond แล้วก็ขอบเขตสี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม กับเกมนี้กัน เดี๋ยวมาดูว่าตอนเล่นแบบเต็มข้อที่ความละเอียดในระดับ สอง เค เป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันเลย พร้อมกับให้ฟังเสียงลำโพงด้วยนะ จากตัวจอไปเลยฮะ
見ろ。ただのネイティブじゃなさそうだ。
アダム、下がってて。
ただのネイティブじゃなさそうだ。
アダム、下がってて。
Mountains kneel, rivers yield, eons pass in a heartbeat. Rivers yield, eons pass in a heartbeat. Time to die! Hold still! You don't deserve this!
Our teacher told us about how people in the old days didn't have
Hey, watch it. Yeah, sure, just walk right through me.
อ่ะนี่คือเครื่องคอม Power by ASUS กับตัวซีรีส์ TUF ที่จัดเต็มมาก ๆ ความแรงจาก ซี พี ยู ความแรงจากการ์ดจอและแรมที่ใส่ให้มาเรียกว่าลงตัวลงตัวนะฮะสำหรับสาย Creator ชื่นชอบแน่นอนนะครับ กับ ซี พี ยู ตัวแรงเบอร์นี้ความเย็นหายห่วง แต่สำหรับสายเกมอาจจะเบาไปหน่อยกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ใช่ไหมฮะ ก็ต้องบอกว่าการ์ดจอตัวนี้ถ้าคนที่เล่นเกมหนักกว่านี้ หรือเน้นหน้าจอ สอง เค สี่ เค ขึ้นไปขยับการ์ดจอเพิ่มก็ได้ ไปเป็นพวก อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หรือ ห้าศูนย์แปดศูนย์ เลยจะยิ่งดีนะครับ Power Supply ที่ใส่ให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้ก็น่าจะรองรับได้ถึง ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti จริงๆ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ได้แต่มันปริ่มไปหน่อย ก็ขยับไปเป็นตัวที่แรงขึ้นอย่าง แปดร้อยห้าสิบ วัตต์หรือ พัน วัตต์ก็ได้นะครับ แน่นอนว่า Power by ASUS นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง System นะครับที่เรื่องของการจับเข้าคู่กัน บางคน เชื่อว่าอยากจะซื้อคอมทั้งทีก็อยากจะให้มันเป็นแบรนด์เดียวกันหมด หนึ่ง ก็คือเรื่องของความสวย สอง ก็คือเรื่องของบริการหลังการขายและ สาม ก็คือเรื่องของความเข้ากันได้นะครับ ผมก็มองว่า ASUS ก็กำลังผลักดันในส่วนด้านนี้ทำให้ผู้ใช้มีความสะดวกมากขึ้นเนาะใครที่สนใจก็ไปจัดหากันได้ผมแปะวาร์ปเอาไว้ใต้ description นะฮะส่วนตัวตัวนี้สวยแต่การ์ดจออ่อนไปนิดนึงสำหรับผมนะ ถ้าขยับการ์ดจอได้สูงกว่านี้จะดีมากนี่คือโปรเจกต์ Power by ASUS ครับตัว TUF Series ครับ